น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง รุ่งกล้าขวัญเทียนพุทธค่ะ เนื่องในโอกาสพ่อท่านครบ แปดสิบแปด ปี ลูกจะขอน้อมนำคำสั่งสอนของพ่อท่านมาประพฤติปฏิบัติบูชา คือถือศีลห้าละอบายมุขและกินมังสวิรัติค่ะ แล้วก็จะช่วยจะขวานขวายช่วยงานหมู่กลุ่มให้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะน้อมนำสโลกธรรมของพ่อครูที่ว่า คนฉลาดสร้างอาหาร ลูกมีที่ดินอยู่หนึ่งไร่ ตอนนี้ลงกล้วยมะม่วง ได้ผลผลิตก็เอามาหล่อเลี้ยงในชุมชนของพวกเราค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ลูกขออวยพรให้พ่อครูสมณโพธิรักษ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและอยู่กับลูกๆไปนานๆนะคะ น้อมกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการพ่อท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง ลูกนางเนตรนารา ตั้งใจจะมาอยู่ปฏิบัติอยู่กับหมู่กลุ่ม ตามทำตามที่พ่อสอน แล้วก็จะตั้งใจแล้วก็ยึดมั่น ในท่านสมณะทุกรูป ที่คอยบอกกล่าวสั่งสอนลูกๆ ให้รู้จักลดอัตตาตัวตน ให้เป็นคนดีในหมู่กลุ่มนะคะ ดิฉันตั้งใจมากเลยค่ะ แล้วก็จะพยายามทำตนให้เป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ลูกขอตั้งใจปฏิบัติในบูชาพ่อท่านที่ในวาระที่ครบ แปดสิบแปด ปี ลูกๆก็ขออาราธนาให้พ่อท่านได้อยู่กับลูกๆ แล้วก็ได้สั่งสอนอบรมลูกๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการพ่อครูพอที่รักอย่างสูงค่ะ ลูกพยาวเวกกระจ่าง ลูกจะขอปฏิบัติธรรม เรื่องงานการจะทำจนกว่าลูกจะทำไม่ไหวค่ะ ขออยู่ในหมู่กลุ่มที่จะว่ากล่าวอะไรก็จะขอปฏิบัติตามที่หมู่กลุ่มสอนค่ะ เอลูกก็จะพยายามทำเพื่อพ่อท่านอายุครบ แปดสิบแปด ปีค่ะ กราบนมัสการค่ะ
น้อมกราบนมัสการพ่อครูค่ะ ดิฉันน้ำบัวพานางรองค่ะ วันนี้เป็น วันครบรอบ แปดสิบแปด ปีของพ่อท่าน ลูกมาจะมาปฏิบัติ สาศีลห้าละอบายมุขและจะไม่ จะมองตนเองจะไม่ถือสาเพ่งโทษผู้อื่น จะทำ ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ถึงจะอยู่ไกลพ่อท่าน ลูกก็เหมือนอยู่ใกล้พ่อท่านค่ะ ลูกขอกราบ อาราธนาพ่อท่าน ให้พ่อท่านอยู่กับลูกนานๆ อยู่กับลูกอยู่เป็นร่มโพของลูกหลานนานๆ กราบนมัสการค่ะ